อุ้ยกินได้โอ้จะลวกก๋วยเตี๋ยว อนาคตเขาบอกว่าอยากขายก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย
<laughs> นี่ได้แล้วเราไม่รู้จะซื้ออะไรแต่พอเรามาแล้วเราก็จะได้ของกลับบ้านนะทุกคนนี่ข้าวกล่องปากกาดินสออ๋อดินสอกดมีไส้ให้ด้วย ชาดาทุกคนนี่เลยวันนี้เกลลี่นะคะ มาช้อปปิ้งใช่ไหมลูก
ใช่แล้ว
วันนี้เราไม่ได้มาหาซื้ออะไรแต่ลองเข้ามาก่อนว่าเราจะซื้ออะไรนั่นเอง <laughs> พอเราไปดูซิว่ามีอะไรน่าซื้อบ้างนะคะทุกคนเฮ้ยทุกคนดูนี่ดิแปรงฟันถูกมากเลย25 บาทได้เป็นแพ็คเลยอ่ะค่ะชอบของถูกก็แบบนี้น่าสนนะทุกคน อุ้ยกินได้โอ้จะลวกก๋วยเตี๋ยว อนาคตเขาบอกว่าอยากขายก๋วยเตี๋ยว <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน
เนี่ย ไม่ก่อน
ว้าวของเยอะมาก อันนี้เป็นที่แบบว่าวางแก้ววางจานข้าวอะไรประมาณนี้แหละลูก
อ๋อ
เออใช่ นี่อันนี้เป็นแบบว่าที่คล้องคอน้องแมวนี่บ้านเรามีแมวเยอะมากนะคะทุกคน อุ้ยน่ารักนะ อุ้ยต้องเกดดูนี่ นี่เน็กไทเน็กไทเน็กไทน้องแมวน่ารักเนาะ
อุ้ยให้แมวน่ารักอ่ะ
ไข่เจียวน่าจะใส่ได้แต่น้องน่าจะรำคาญนิดนึง
มันอ้วนมากเลย
<laughs> ใช่ปะ ไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าซื้อปะ ว้าว ของเยอะมากทุกคน อันนี้ก็คือร้านที่อยู่ตรงในห้างสรรพสินค้านั่นเองนะคะทุกคน
มีพรมอุ้ยอันนี้เอาไปใส่เสื้อผ้านี่
ใช่ ก่อนซักไง สามารถใส่ได้นะคะ ผ้าไหนที่บางๆ ใส่ถุงแบบนี้ซักได้เลย อันนี้เป็นพรม อุ้ยอันนี้ดีนะ
เอาไว้ใส่ในห้องน้ำเอาไว้ใส่ห้องน้ำ
ใช่ใช่ แต่มันจะเช็ดแห้งเหรอลูก
แห้งอันนี้น่าจะเป็นแห้งออกอัตโนมัติอะ
ใช่ใช่อ๋อ น่าจะเป็นประมาณนั้น เขามีหลายแบบมาก นี่สมัยก่อนจะเป็นแบบนี้นะคะ พรมรูปหัวใจ อะไรคะ
อยากให้แม่ซื้อ
อยากให้แม่ซื้อแบบนี้เหรอ
เพราะว่า
กีจะช่วยกวาดใช่ไหม
ไม่ใช่เวลามีอันนี้ใช่ไหม
<laughs> อ่ะลองดูลองดู
อย่างเช่นไม้กวาดใช่ไหมแล้วอันนี้มี อันนี้เสียบเข้าไปอ่ะ
อ๋อ อ๋อเสียบเข้าไป อ๋อนี่ไงทุกคน
มันก็จะรูดขยะได้
ตัวนี้มันจะมีแบบนี้รูดขยะได้ใช่ไหมเฮ้ยน่าสนนะ
ใช่ให้มันไม่ติด
ใช่น่าสนเท่าไหร่
อย่างเช่นตัดเส้นผม
เท่าไหร่คะ
อืม
มันมีราคาติดอยู่นะ80 บาทหรือเปล่า
ใช่ไปสิ
อ่ะ80 บาท แต่ว่าวันนี้เอามอไซค์มา
ใช่
นี่ทุกคนมีหลายสีด้วยอ่ะ เฮ้ยเก้าอี้จิ๋ว
แต่จิบพูดถูกมากเลยอ่ะ
80มันเป็นไม้เนาะ ใช่ ทางนี้ก็จะเป็นตะกงตะกร้านะคะ ทุกคนไม้แขวนเสื้อถูกมากๆเลยนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน มีของเล่น มีสมุดระบายสี แล้วก็มีเครื่องเขียนด้วย ไป นี่ก่อนที่จะไปดูเครื่องเขียนทุกคนดูนี่ เกลลี่ดู เกลที่กรอกน้ำอ่ะ
อุ้ยเอาไว้กรอกน้ำจริงๆนะ
เนี่ย ใช่ เอาไว้ใส่ขวด แล้วก็กรอกน้ำเทได้เลย
ใส่ขวดอย่างนี้เหรอ
ใช่ ถูกต้อง นี่นะคะทุกคน สมัยก่อนเนี่ยดังมากนะ เพราะว่าเราจะซื้อถังน้ำใหญ่ๆ แล้วมากรอกเอาอ่ะ
นี่ทุกคนอันนี้เป็นอันที่แบบคนสมัยก่อนเขาใช้กัน
ใช่ สมัยก่อน
แต่สมัยนี้ก็อาจจะมีเพราะว่า
นี่ไงสมัยนี้
คนเก็บ
กระเป๋า
เออนี่แหละ
<laughs> ใช่ป่ะ เดินบน เดินบน
ไม่ใช่
นี่จะเหมือนที่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งหม้อ แต่คนกลัวร้อนไงลูก
อืม
<laughs> เนี่ย
หัวร้อน
ตั้งไฟ ใช่ กลัวร้อนกลัวร้อน น่าจะเกี่ยวกับหม้อก๋วยเตี๋ยวอะไรสักอย่างหนึ่ง
น่าจะ
ใช่ ไป นี่เจอกระดิ่งของชอบ
ซื้อได้ไหมอ่ะ เอาไว้หน้าห้องอ่ะ
แต่มันเสียงดัง มันเสียงดังจริง ว่าลูกหลับอยู่แล้วพัดลมมาอย่างเงี้ย ตื่น <laughs> เฮ้ยทุกคนดูแก้วสิ เนี่ยแก้วไฮโซไฮโซทุกคนอุ้ยพี่เคดูนี่ดิ แก้วอะไรอ่ะ
ไม่น่ารักอ่ะ
เออ
20 บาทเอง
20 บาท
เหมือนแก้วที่เขาเอาใส่หมูช็อต
เออใช่หมึกช็อตหมึกช็อตถูกต้อง นี่ก็น่ารักนะเวลากินหวานเย็น เนี่ย
อืม อันนี้แก้วอะไรคือเราไม่รู้
เออใช่
คือเราไม่ควรจับนะทุกคนอุ้ยอันนี้เหมือนพลาสติกเลยอ่ะเออเราไม่ควรจับ
เราเป็นคนจับอะค่ะใช่เราเป็นคนจับ <laughs> ไป มามุมนี้แล้วนะคะ มุมของเล่นทุกคน ของเล่นคือเยอะมากราคาถูกมาก อันนี้พวกเป็ดนะ นี่ <laughs> ทุกคนเจอลูกโลก นี่หมุนได้
อยากได้อะแม่
เนี่ย 29 บาทเอง
เรียนโซเชียลอ่ะ
29 บาทเองพี่เกล
หาเก้า
อันนี้เป็นสีน้ำซื้อสีน้ำไปเล่นไหมเล่นกับน้อง
เอาได้ไหมอ่ะอันเนี้ย
เอาไหนลูกโลกเหรอ โอเค
ใช่
โอเค นี่ได้แล้วเราไม่รู้จะซื้ออะไร แต่พอเรามาแล้วเราก็จะได้ของกลับบ้านนะทุกคน นี่ลูกโลก
มันพับได้เหรอ
นี่ทุกคนเราเจอกล่องดินสอสวยมากน่ารัก อันนี้เหมาะสำหรับแบบเด็กเล็ก ๆ นะคะ อนุบาลอะไรอย่างนี้ดูดิ เนี่ยน่ารักอ่ะเล่นได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ว้าว ทุกคนอุ้ยใจละลายน่ารักอ่ะ
ว้าว
ว้าวอันนี้มาจากไหนคะมาจากไหนคะ <laughs> พี่ไม้เพิ่งมาทุกคน ดูดิน่ารักอ่ะนี่อันนี้ก็น่ารักนิดนึงดู
ไม่นั่นใครอ่ะ
นี่ น้องหลับเหรอ
ใช่น้องหลับ
อันนี้มันเป็นเซตอะไรนะข้าวกอง
อันนี้วาน่าจะชอบนะเนี่ย
เออคาปิบาร่าเฮ้ยน่ารักเนาะ
มีแก้วเลย
ใช่ แต่ว่าน้องธันวาไม่มาถ้าธันวามานี่
น่าจะจัด
เสร็จแน่ใช่
แน่นอนน่าจะจัดอยู่
นี่อันนี้ถูก อันนี้ราคาถูก29 บาท น่ารักมากเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วนะของใช้อ่ะ สมัยก่อนไม่เห็นมีอ่ะ นี่
ก่อนมีแต่อะไรนะ
<laughs> เครื่องคิดเลข น่ารักน่าจัง ส่วนโซนนี้เป็นปากกานะคะ น่ารักน่ารัก
เออน่ารักเนาะ
ปากกาดินสอ อ๋อ ดินสอกด มีไส้ให้ด้วย มีคาบิบาร่า ใจละลายกับคาบิบาร่ามาก
นี่เดี๋ยวนี้กาวทันสมัยแล้ว
ใช่ <laughs> ถูกต้อง นี่ทุกคนได้แล้วนะคะ ลูกโลกที่เกลลี่ซื้อนะ มีประโยชน์เหมือนกันนะ นี่เอาไว้ไปเรียน <laughs> ลูกโลกจำลอง เออ เอาไปเรียน เขาบอกว่าเขาจะได้เรียน โอเคป่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปต่อที่บ้านเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย